โอ้ ปาด พริก หอมหัวแยะ หอมแดงบ้านเฮา ใส่บักพริกพร้อม ผงนัวจ้า ผงนัว ใส่น้อยแซ่บน้อย เฮาบ่ต้องใส่อันนั้นเนาะ เฮาบ่ต้องใส่อันมะนาว ปลาแดกหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง หยอดนิดนึงค่ะ นี่ สูตรแซ่บมันอยู่ตรงนี้ ข้าวคั่วจ้า เบิ่งข้าวคั่วดู ซื้อมา <laughs> บ่ตวงเด้ ใส่หลายๆ มันจั่งหอม นี่ เอาพริก เอาเผ็ดบ่ เผ็ดไหมจ๊ะแอดมิน ตากล้อง พอไป อ้าว คนเลยจ้า เป็นตาแซ่บบ่ มาเลยจ้า มาเลยจ้า อ่ะ ซิมบ่ อ้าว
บ่ใส่
ใส่หยัง
มะนาว
มะนาวใส่อยู่บ่
มันสมอยู่แล้วติ
อ้าว มันสมอยู่แล้ว ซิมกัน อย่าสิว่าใส่มะนาวอีกเด้อ แซ่บแล้ว เอา พอ สุดยอด หมดเท่านั้น โอเค ตักเสิร์ฟ เอา